สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมนะฮะความยิ่งใหญ่อลังการนะครับของตลาดน้ำคูเมืองนะครับงานย่าโมนี่ครับมาเลยฮะพุครับงานเปิดครับปัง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 มาเลยฮะโอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆฮะนี่ครับภาพมุมสูงนะภาพมุมสูงก็จะแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของงานย่าโมตลาดน้ำคูเมืองนะครับงานย่าโมเนี่ยจัดปีละหนึ่งครั้งนะครับนี่สิบสองวันสิบสองคืนกันเลยทีเดียวนะฮะนี่แหละฮะเวทีกลางน้ำก็มีนะฮะนี่แหละครับเวทีกลางน้ำนะฮะตลาดน้ำคูเมืองอ่านครราชสีมานะครับนี่นะฮะจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการครับหลังจากไม่ได้จัดมานะฮะ สองถึงสาม ปีนะครับเพราะติดโควิดนะครับนี่ฮะภาพมุมสูงอีกมุมนึงนะฮะตรงเวทีลำวงนะครับนี่ลำวงย้อนยุคนะฮะทางสี่แยกนะครับสี่แยกของวัดสุทธจินดานะครับนี่ความยิ่งใหญ่นะฮะแบบนี้เลยนะฮะยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยฮะบอกนะฮะสุดๆจริงครับท่านผู้ชมครับสวยงามครับนี่ครับโอ้โหเป็นยังไงฮะอันนี้ก็เวทีกลางนะครับเวทีกลางก็จะมีนักร้องศิลปินนะครับมากมายนะครับหลายหน้าหลายตานะครับมาให้ขับร้องบทเพลงให้ได้ฟังกันนะครับแล้วก็ทางทางขวามือของท่านผู้ชมเนี่ยก็จะเป็นตลาดน้ำคูเมืองที่ยาวไปถึงสี่แยกเลยนะฮะนี่ครับบรรยากาศตลาดน้ำคูเมืองนะครับนี่ฮะปลาหมึกย่างฮะปลาหมึกย่างน้ำนะฮะบอกเลยฮะน้ำขายดีมากฮะนี่แล้วก็พวกอุปกรณ์จิปาถะนะฮะนี่น้ำมะพงน้ำมะพร้าวนี่ก็ตำส้มตำนะฮะนี่ก็น้ำครับนี่ขายน้ำขายอะไรนะฮะน้องคนนี้ก็นั่งรอแฟนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะนี่ครับก็เดี๋ยวพาชมเดินตลาดน้ำเล่นกันครับนี่ขายน้ำครับร้านขายน้ำผมบอกขายดีมากนะฮะอ่าเจ้าเจ้าหนึ่งก็ขายได้อ่าปิดร้านแต่สามสี่ทุ่มอ่ะอ่ะนี่ฮะก็เป็นอันนี้อะไรฮะก็จะเป็นพวกหมึกย่างป่ะอ่าปลาหมึกย่างนะฮะปลาหมึกปิ้งปลาหมึกย่างนะครับขายดีมากครับคนต่อแถวกันอืมมากมายนะฮะฝุ่นนะฝาข้างกันเลยทีเดียวนะฮะนี่ก็เป็นอาหารปิ้งย่างนะครับปลาหมึกนะฮะโอ้โหเป็นไงนะฮะสุดยอดครับมีข้าวจี่ฮะมีข้าวจี่ด้วยนะฮะมีข้าวจี่โอ้ถัดมาก็เป็นร้านน้ำอีกเหมือนเดิมครับร้านน้ำขายน้ำขายอะไรฮะนี่ก็เป็นสะพานกลางน้ำนะครับมีสอง สองสะพานนะครับเพื่อไปที่เวทีกลางเนาะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับอ่าใครพาแฟนพาเพื่อนพาพี่พาน้องมาก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับนี่ฮะนี่เวทีกลางอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็มีน้ำพุตรงกลางด้วยนะฮะโอ้โหตลาดน้ำยาวจริงๆนะฮะของกิน มากมายนะครับโอ้เลือกสรรกันได้ตามใจชอบเลยนะฮะสุดยอดจริงๆฮะงานย่าโมปีนี้นะฮะสองห้าหกหกครับ นี่ก็จุดเช็คอินนี่นะน้องคนนี้ก็มากับแฟนนะถ่ายรูปกันนะฮะนี่นะก็มีแสงสีเสียงนะฮะมันสุดยอดจริงๆครับผมบอกให้ฮะจัดได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะฮะ บอกให้เลยนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปทางซ้ายครับเดินไปทางซ้ายนะฮะก็จะ ก็มีพ่อค้าแม่ขายนะฮะ ร่องกลางเนี่ยจะเป็นร่องร่องคนเดินนะครับแล้วก็ฝั่งฝั่ง ฝั่งติด ติดติดน้ำอ่ะก็จะเป็นที่ขายของนะครับแล้วก็ฝั่งทางขวามือก็จะเป็นที่นั่งกินนะครับจะมีโต๊ะญี่ปุ่นให้สำหรับคนที่อ่านั่งกินนั่งนั่งนั่งรับประทานอาหารนะครับนี่ฮะมีขายอะไรบ้างฮะโอ้โหส่วนมากจะเจอแต่ร้านน้ำก็น้ำขายดีทางนี้อะไรก็ขนมจีนนะครับขนมจีนผัดหมี่นะฮะโอ้โห อาหารหลากหลายจริงๆฮะนี่ก็มาก็มาเจอร้านน้ำอีกแล้วครับ อ่าร้านน้ำอีกแล้วนะ ต่อมาเป็นอะไรฮะ มาเป็นอะไรเนาะอ่าลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น ปิ้งหรือเปล่านะลูกชิ้นปิ้งนะครับ นี่ถัดมาก็มีโต๊ะริมน้ำด้วยนี่มีเก้าอี้ชิวๆนะฮะ ไอ้ทางนี้ก็จะเป็นน้ำตาลสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โหมีแก้วเล็กแก้วใหญ่นะครับ มากมายกันเลยทีเดียว นี่ถัดมาก็มีร้านน้ำอีกแล้วฮะน้ำหวานนะฮะแล้วก็ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นเอ่อฮอทดอกทอดนะฮะ โอ้โหมีอาหารให้เลือกหลักสรรกันมากมาย อันนี้อะไรครับเนี่ย ขอดูหน่อยฮะ อ๋อเป็นยำแหนมนะครับโอ้โหยำแหนมก็มีนะฮะอันนี้ขนมจีบนะครับ ยำแหนมขนมจีบไอ้นี่อะไรนะไอติมกะทิสดนะครับ โอ้โหเฉาก๊วยนะฮะแล้วก็ร้านน้ำอีกแล้วฮะโอ้โหมีแต่ร้านน้ำนะฮะแต่ก็ มันก็อากาศร้อนนะฮะนี่ไส้กรอกฮะลูกชิ้นนึ่งก็มีฮะบาร์บีคิวด้วยนะฮะ โอ้โหมีบาร์บีคิวอีกต่างหากนะฮะโอ้โหมีอาหารให้กินหลากหลายจริงๆนะฮะ ท่านที่ใดที่ยังไม่มามาชมชมกันได้นะถัดมาก็เป็นร้านส้มตำอีกแล้วฮะ โอ้โหเป็นอาหารประจำชาติกันเลยทีเดียวนะ ร้านส้มตำนะครับ อ่าเดินมาเรื่อยๆฮะก็จะเป็นร้านน้ำอีกแล้วฮะอันนี้เป็นอะไร อ๋อไม่ไม่ไม่ทราบไอ้นี่ฮะไอ้อะไรนะอะไรนะกะหรี่ปั๊บนะฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะอันนี้เป็นเป็ดย่างนะคอคอเป็ดย่างครับ โอ้โหมีอาหารหลากหลายจริงๆฮะอันนี้ก็ไอ้ขนมเปียกปูนป่ะนี่ ปลาหมึกย่างอีกแล้วนะปลาหมึกย่างโอ้โห มีอาหารหลากหลายมากฮะ ปลาหมึกย่างก็มานะต่อไปก็โอ้โหร้านน้ำอีกแล้วครับไอ้ลูกชิ้นทอดด้วยฮะโผล่มาด้วยลูกชิ้นทอดนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆฮะโอ้โหลูกชิ้นนึ่งครับ อันนี้อะไรฮะอะไรเนี่ยของหวานนะครับของหวานเกี๊ยวทอดนะฮะ ร้านน้ำอีกแล้วฮะ อืมร้านน้ำขายดีมากผมบอกให้ อ่าร้านน้ำอันนี้อะไรฮะมันนะฮะนี่น้ำส้มคั้นน้ำโอ้โห อาหารเยอะแยะครับมากมายฮะของกิน บอกให้เลยนี่ก็มาร้านน้ำอีกนะลูกชิ้นเกี๊ยวทอดนะครับ นี่นะฮะนี่มีน้ำผลไม้ด้วยนะครับนี่โอ้โหอันนั้นก็เป็นอะไรนะไข่ปิ้งอ่าบิกี้บิกี้เนี่ย อ่าอุ้ยโอ้โหหมูปิ้งนะฮะ โอ้ ไส้กรอกอีสานนะครับ ไส้กรอกอีสานเสียบไม้นะฮะ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นอะไรอ่ะ นี่ฮะ อุ้ยหอยนางรมก็มีฮะไม่ต้องไปถึงทะเลนะกุ้งฮะกุ้งย่างนะกุ้งปิ้งกุ้งย่างไอ้หือไอติมหลอด นะครับ ไอติมหลอดนะครับโอ้โหก็มาฮะโอ้โหมาทุกอย่างเลยฮะนี่ร้านน้ำอีกแล้วครับ โอ้โห นี่อันนี้ข้าวโพดนะข้าวโพดเนยนะฮะอันนี้อะไรไม่รู้ฮะไม่แน่ใจฮะ นี่ฮะ ขนมฝักบัวครับอันนี้ขนมฝักบัว ขนมฝักบัวก็มาถึงก็อะไรอีก โอ้โหไม่เยอะแยะครับของเยอะจริงๆฮะ นี่เป็นบันไดลงอีกสะพานหนึ่งฮะสองสะพานนะครับอันนี้สะพานที่สอง นะครับ โอ้โหของกินเยอะมากนะฮะ โอ้โหเยอะจริงๆนะฮะนี่จุดเช็คอินคนเยอะมากเลยครับ อึดอัดมานานครับไม่ได้จัดหลายปีครับจัดปีนี้คนเยอะมากเลยฮะท่านผู้ชมครับ นี่ยายแกก็ขายน้ำครับ นี่ขายน้ำโอ้โหคนต่อคิวกันเยอะแยะมากมายนะฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆฮะอันนี้ก็เป็นอะไรฮะผัดหมี่นะฮะหมี่ใช่ไหม ผัดหมี่มีหยกนะฮะมีหยกคั่ว หมี่ คงจะเป็นหมี่คั่วอะไรนะ หมี่คั่วนะฮะ หมี่คั่วเสร็จปุ๊บก็นี่ก็ มะม่วงครับมะม่วงน้ำปลาหวานนะฮะโอ้โห นี่มะม่วงน้ำปลาหวานอร่อยที่สุดในประเทศนะฮะ มาชมกันได้มาชิมกันได้นะฮะนี่ดูหน้าตาเขานะฮะโอ้ น่าจะอร่อยจริงๆนะฮะ โอ้โหมะม่วงน้ำปลาหวานครับมาชมกันได้ฮะผมบอกเลยฮะอันนี้ก็เป็นอ่าขนมนะครับ ขนมอะอะไรก็ไม่รู้นะฮะเป็นอันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวหมูหยองนะฮะ นี่ร้านน้ำอีกแล้วนะฮะ ร้านน้ำก็เป็นไก่ทอดนะครับไก่ทอดแหนมทอด โอ้โห อันนี้อะไรครับขายอะไรฮะลูกชิ้นปิ้งครับโอ้โหลูกชิ้นปิ้ง นี่ร้านน้ำอีกแล้วฮะมาร้านน้ำ อันนี้ก็ขายน้ำอีกแล้วครับ โอ้คนต่อคิวกันเยอะมากเลยฮะหิ้วหิ้วกันอยู่เนี่ยมีหิ้วน้ำนะผมบอกฮะอันนี้ของหวานครับนี่ของหวาน ของหวานแล้วก็ตามมาด้วยอะไรฮะอันนี้ต้มอะไรไม่รู้ฮะ อ๋อต้มแซ่บนะฮะนี่มีเครื่องปรุงด้วยต้มแซ่บครับ ต้มแซ่บเสร็จปุ๊บก็ส้มตำอีกฮะส้มตำโอ้โหอาหารประจำชาติจริงๆฮะส้มตำ อ่าร้านน้ำอีกแล้วฮะ นี่ส้มตำนั่งกินกันตามสบายนะฮะอันนี้อะไรสับปะรดภูแลครับก็มาสับปะรดภูแลก็มาด้วยนะฮะมาไกลจริงๆฮะสับปะรดภูแล อันนี้ก็อะไรฮะไอ้ไอ้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวทอดป่ะนี่ฮะโอ้โห นี่ฮะ คนก็เยอะแยะมากมายฮะ มาเที่ยวมาชมกันได้นะผมบอกให้เลยว่างานนี้ยิ่งใหญ่จัดใหญ่จริงๆนะครับจัดใหญ่จัดเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ขายอะไรฮะ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นไข่เจียวหรือเปล่านะฮะนี่เจ้าเอ้ยไม่ใช่สิน่าจะเป็น ไข่เจียวละมั้งนะน่าจะใช่อันนี้อะไรฮะเอาหมูทอดนะครับหมูทอดก็มาครับ หมูทอดก็มาต่อมาก็เป็นร้านน้ำอีกเหมือนเดิมครับร้านน้ำ โอ้น้ำขายดีมากนะท่านผู้ชมครับบอกให้เลยฮะขายดีที่สุดในงานอ่ะก็คือร้านน้ำครับ เขาหิ้วหิ้วหิ้วมาเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาก็มีแต่น้ำอันนี้ข้าวกะเพรานะฮะ ข้าวกะเพรา เดินมาเรื่อยๆฮะเข้าโค้งครับ เสร็จปุ๊บเป็นอะไรฮะ กล้วยทอดปะข้าวโพดก็มีฮะ กล้วยปิ้งด้วยเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้อะไรนะโอ้ยบ๊ะจ่างนะฮะไม่ใช่สิ กุ้ยช่ายนะฮะ นี่ข้าวเหนียวมะม่วงก็มาครับ ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ขนมจีนน้ำยาครับบอกให้ขนมจีนโคราชโคตรเด็ด นะฮะขนมจีนก็มาครับร้านน้ำอีกแล้วฮะ <laughs> มาเจอแต่ร้านน้ำนะฮะอันนี้อะไรครับผมไม่แน่ใจลูกชิ้นหรือเปล่านี่ โอ้ร้านน้ำเยอะมากครับมีคนก็นั่งกินกันแบบชิลๆริมอ่าตลาดน้ำคูเมืองเลยนะครับชิลๆแบบนี้เลยนะฮะ โอ้นั่งบรรยากาศนะครับเอาบรรยากาศมากๆเลยนะฮะ นี่ก็นี่ขายเลยฮะ ยำปะยำแหนมปะ น่าจะยำแหนมนะฮะยำแหนมครับผมครับ นี่ก็มะม่วงม่วงสดก็มาฮะนี่ผัดหมี่ฮะผัดหมี่โคราชครับ ผัดหมี่โคราชแล้วนี่ก็ร้านน้ำอีกแล้วครับร้านน้ำลูกชิ้นครับ ร้านน้ำนะฮะอันนี้ก็ส้มตำครับตำทุกอย่างที่ขวางหน้านะฮะอันนี้อะไรไม่แน่ใจฮะอันนี้อะไรฮะข้าวนะฮะ ข้าวหมูทอดป่ะนะฮะ ไอ้ไส้กรอกฮะ ไส้กรอกก็ขนมเบื้องฮะ น้ำอีกแล้วฮะมาร้านน้ำอีกแล้ว <laughs> น้ำเยอะมากครับขายเท่าไหร่ก็ไม่พอครับเพราะว่าร้านน้ำขายดีฮะขายดีที่สุดในงานแล้วกัน ขายดีที่สุดอ่ะปิดร้านสี่ห้าทุ่มอ่ะนี่ฮะของอบจเป็นคนจัดนะครับ ตลาดน้ำคูเมืองครับ นี่ฮะ สุดๆไปเลยฮะจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการมากฮะท่านนายกแกจัดเต็มมาเลยครับ โอ้โหไฟแสงสีเสียงนะครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับหลังจากที่ไม่ได้จัดมานานนะฮะ นี่นะฮะ เคยกินกันไหมครับตอนเด็กๆเนี่ยผมผมชอบมากเลยนะอันนี้ห้าบาทหนึ่งแท่งก็หนึ่งแท่งห้าบาทแล้วเนาะ นี่ฮะ นี่ก็น้ำมะพร้าวนะฮะ น้ำมะพร้าวโอ้โหอะโวคาโดก็มาครับเมื่อกี้เห็นแวบๆนะฮะ อะโวคาโดก็มาครับนี่ก็มาร้านน้ำอีกแล้วนะฮะโอ้น้ำแก้วน้ำขวดน้ำอะไรก็ขายดีมากๆเลยฮะ นี่อันนี้ส้มตำปะ น่าจะส้มตำยำแหนมนะฮะยำแหนม ก็มายำแหนมเสร็จไปว่ามานี่นะฮะอาหารปิ้งย่างไม้ละสิบบาทนะครับ อันนี้อะไรฮะน้ำแข็งใสนะฮะโอ้โหน้ำแข็งใส น้ำแข็งใสก็มีฮะ อันนี้เดินคนต่อคิวเยอะอะไรฮะนั่นยำแหนมนะฮะเห็นแวบๆไปแล้วนะยำแหนม ไข่ปิ้งนะฮะ ไข่ปิ้งก็มาแมลงทอดก็มีนะฮะโอ้โหร้านน้ำอีกแล้วนะฮะร้านน้ำมามาน้ำตลอดนะฮะ นี่ ร้านน้ำขายดีมากนะฮะอันนี้อะไรฮะยำแหนมนะครับ ยำแหนมสารพัดยำแหนมนะฮะโอ้ยำแหนมเจอหลายร้านเหมือนกันเนาะ เนี่ยยำแหนมเสร็จปุ๊บนะ มาร้านอะไรฮะ อันนี้อะไรฮะ ข้าวไข่เจียวฮะข้าวไข่เจียวปรุงปรุงรสนะฮะเหมือนเหมือนใส่เครื่องอะเนาะ นะฮะใส่เครื่องมากมายนะฮะ นี่ครับก็มาเรื่อยๆฮะเดินมาเรื่อยๆก็จะเจอร้านอะไรอีกฮะร้านน้ำอีกแล้วนะฮะ ร้านน้ำตลอดเลยฮะโอ้โหบอกให้ร้านน้ำมาสุดทางอ่ะ โอ้เยอะลูกชิ้นเงี้ยน้ำนี่ไข่ปิ้งชิ้นปิ้งนะฮะ นี่ส้มตำก็มีนะครับส้มตำข้างๆกันเลย มีกับร้านน้ำอีกครับ คนขายน้ำขายดีฮะ บอกให้เลยฮะอันนี้ขายอะไรฮะ ขนมครกครับขนมครกก็มาครับโอ้โห ขนมครกก็มี นี่น้ำพุตรงกลางนะครับบรรยากาศแบบนี้เลยนะนี่ลูกชิ้นทอดนะฮะลูกชิ้นปิ้งนะฮะ โอ้โหแตงโมนะผลไม้สดก็มีครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ขายน้ำครับขายน้ำโอ้โห อร่อยกันไปเลยนะ อ่านี่ขายน้ำเลยฮะ น้ำ ลำไยสด เหรอฮะใช่ไหมฮะ ลำไยสดนะครับโอ้โหผมผ่านร้านน้ำมาหลายน้ำนะฮะต้องโดนแล้วฮะน้ำลำไยนะฮะเดินมาเหนื่อยครับต้องน้ำลำไยสดไปเลยฮะนี่น้ำลำไยสดแบบนี้นะฮะ บอกให้เลยขายดีฮะ ขายดีมากนะฮะจัดไปเลยฮะจัดไปน้ำลำไยสดนะฮะจัดมานะฮะได้แล้วนะฮะน้ำลำไยสดนะหินหิ้วกันนี่หิ้วกันแบบนี้เองนะฮะน้ำลำไยสดครับท่านผู้ชมครับมาชมมาตำกันได้นะฮะงานโคราชนะครับงานย่าโมโคราชนะฮะสองห้าหกหกครับโอ้โหงานนี้นะฮะจัดยิ่งใหญ่อลังการนะฮะสุดๆจริงๆนะฮะใครยังไม่มานะฮะต้องมาแล้วแหละฮะจังหวะนี้ครับพาพี่พาน้องพาญาติกันมานะฮะของกินมากมายจริงๆครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ